คนอย่างมดดำจะมองว่าเราอายุเยอะแล้ว
ทำไม่เป็น
จะทำอะไรเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์แน่นอน
ฉันเหนื่อย
แต่ บอกว่าทุกรายการมันแลกมาด้วยสุขภาพของเรานะอ่ะคุณทำงานหนักๆเหนื่อยๆคุณไม่ได้นอน
ใช่ครับ
อืมใช่
คุณจะไม่ได้นอน
อ๋อฉันตื่นสายทุกวันค่ะ
อ่ะ
ยกเว้นฉันค่ะ
แต่นอนดึกนอนดึกก็ไม่ดี
นอนดึก
นอนดึก
กับสุขภาพอยู่แล้ว
นอนดึกนอนน้อยแต่นี่ กินจุ
ทำรายการกิน
ปกตินิสัยตัวเองอ่ะเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว
อ่า
อืม
ชอบกินจนเขาชวนไปทำรายการกิน
อืม
เออ
ตอนแรกๆมันก็สนุกดีมันกิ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 น
หลังๆมันเริ่ม
ครับ
พอถัดจากนั้นไป1 ปีวันหนึ่งตื่นมาเฮ้ยฉันลุกไม่ได้เพราะว่า มันหมุนติ้วเลยอย่างนี้เลยต้อง
บ้านหมุน
เหมือนบ้านหมุนเราก็นึกในใจว่าฉันห้องน้ำในหูไม่เท่ากันหรือฉันนอนน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ช่างมันปล่อยมันไปสักเดือนหนึ่ง
เออ
เดือนนึงไม่ไหวแล้วเดือนหนึ่งนี่คือ ก้มหน้าปุ๊บจะใส่รองเท้าก้มหน้าหัวทิ่มไปข้างหน้าเลย
หน้ามืดไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
จริงเหรอ
หัวทิ่มเอามือแบบยันพื้นไว้
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
ฉันไม่อยากคิดว่ามันเป็นคอเลสเตอรอลฉันกลัวหมอ
คอเลสเตอรอลเลยเนี่ย
หมอบอกว่า
ความดันคอเลสเตอรอล
คอเลสเตอรอลเนี่ยเขาให้เต็มที่นะ จุกๆเนี่ย200แต่ฉันเนี่ย297ขาดอีก 3คือ300แล้ว
เห็นไหม โอ้โห
โหอันตรายนะ
ฉันจะ300 แล้ว
มาก
มีโอกาสเปาะเลยนะเส้นเลือดอะเปาะเลยนะ
เขาบอกว่า ถ้ามาช้ากว่านี้อีกหน่อยนึงนะหรือปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกินอย่างนี้นะ1 2 3โบ๊ะ
อืมไปอย่างนี้เลย ร้องเพลงไม่ได้อีกเลย
อย่างนี้เลย
มัน
โอ้
ฉันต้องอย่างนี้เลย
โบ๊ะนะตอนนี้คนสโตรกเยอะมาก
ลงโป๊ะลงโป๊ะเลยใช่บางทีคนบางทีไม่ได้ต้องอ้วนถึงจะเป็นนะถูกไหม
ใช่ผอมๆ
จริง
เออ
ก็คอเลสเตอรอลสูง
ผอมๆก็ได้
ผอมๆ
ดูพี่
เธอ
ได้
ก็เป็น
นิ่มสีฟ้าดิแกผอมตัวเล็กนิดเดียวน้ำหนักแก40กว่าโลคอเลสเตอรอล300กว่าค่ะมันไม่ใช่แค่กินอาหารกินแอลกอฮอล์ก็เป็น
เออ
เออ
ไขมันเลวคือ LDL
LDL
อืม
แล้วก็จะมีไตรกลีเซอไรด์มีอยู่4อย่างที่อยู่ในเลือดเราและคอเลสเตอรอลนี่คือตัวที่แบบน่ากลัวที่สุด
ถูก
ที่อยู่ในนั้นเรากินยาอยู่ปีหนึ่ง
อู้เบื่อ
ยา ที่ตามหมอสั่ง
ยาลด
ไป
ที่แบบ
ยาหมอ
หาหมอ
หมอสั่งเลยอะเหรอไป
สั่งเออยาหมอสั่ง
แล้วกินยาปีหนึ่งแล้วเราก็นึกในใจว่าโอ้ถ้าฉันกินอย่างนี้ตลอดไปอีกหน่อยฉันคงเป็นโรคไตหรืออะไรก็
หาหมอ
เออเป็นตับเป็นไตเนอะไม่ดี
เป็นตับเป็นไตเฮ้ยมันกลัวหาทางเลือกแล้วอยากได้อะไรที่เป็นธรรมชาติ
อืม
Five Oil แล้ว
ไปที่เป็นอะโวคาโดใช่ไหม
ใช่
อ่ะอันนี้ดี
มันเป็นน้ำมันอยู่5อย่าง Five Oil นะคะคุณผู้ชมมันคือน้ำมัน5ตัวที่ดีที่สุด
ค่ะ
อ๋อชื่อมันเลย
ที่
Five Oil
Five Oil
มันเลยชื่อว่า Five Oil คือน้ำมันอยู่5อย่าง
อ่าชัดเลย โอเค ครับ
มันก็จะมีน้ำมันมะพร้าวน้ำมันลำข้าว
อ่า
อืม
น้ำมันงา
อ่า
ขี้ม่อนเออ
ขี้ม่อน แล้วก็น้ำมันกระเทียม
น้ำมันงาขี้ม่อน
อ่า
อืม
แล้วก็น้ำมันอะโวคาโด
ไอตัวนี้ที่นิวซีแลนด์ก็ดังมากเลยนะจริง
ค่ะ นี่ไงนี่ไง
นี่เขาผ่านการผลิตจากที่ไหนรู้ไหม
ๆอืม
เภสัชอุตสาหกรรมคำ
อ๋
อ๋อ
ว่าเภสัชอุตสาหกรรมคือโรงงานที่ผลิตยาเลยคือโรงงานแบบนี้จะผลิตสิ่งที่คุณภาพมาตรฐานสูงจน
อ ค่ะ อืม
อ๋อ
ได้รับ GMP
ดี
อื
ค่ะ
ซึ่งเอาง่าย
ม
มาตรฐานสูงเนี่ยเขาเรียกว่า
อะไรเงี้ย
Eco Grade
pharmaceutical grade
อ่า
ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกต้อง
เอา
อันนี้แหละคำ
อันเนี้ยใช่
ง่ายๆพวกเราอ่ะยังต้องกินขนมหวานชอบไหมไอติมขนมหวาน
นี้เลย ฉันจะเปิดยังไงก่อน
ต้องกดลงไปก่อนพี่คิม
เบเกอรี่เรากินกันอยู่ถูกต้องไหมของมันเรากินของทอดเรากิน
กดลงไป
ครับ
ไอตรงนั้นคือไขมันเลวเขาถึงบอกว่าเรากินไขมันเลว ถ้าสมมติคนที่เขาควบคุมจริงอ่ะมันก็ต้องไม่กินแต่เราขาดไม่ได้หรอก
ไม่กิน อืม
เขาบอกโอเคเรากินอยู่เราต้องเอาไขมันดีไอ้สิ่งเหล่านี้ใส่เข้าไปในร่างกาย
ค่ะ
ใช่น้ำมันกระเทียมเนี่ยเป็นน้ำมันที่ช่วยสลายไขมันและช่วยเขาบอกแก้โรควูบอีตัวนี้เลยอีตัวนี้เลย
อืม อ๋อเหรอ
เออเออ
ใช่
อืม
แล้วน้ำมันงาขี้ม่อนเนี่ย
น้ำมันงาขี้ม่อน
ที่มันมาจากทางเหนือของเราเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมว่ามันเป็นธัญพืชที่มีโอเมก้า 3 และโอเมก้า 6 มากกว่าการกินปลาน้ำลึกถึง 20 เท่า
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ใครรู้บ้างไหมว่าไอ
เอออันนี้ไม่รู้อัน
้
ก็เพิ่งรู้จาก
นี้ไม่รู้มาก่อนเลย
น้ำมันงาขี้ม่อนเนี่ย
พี่นี่แหละเออ
คือถ้าฉันต้องกินปลาแซลมอนไปอีกกี่สิบตัวฉันถึงได้เท่ากับ
อืม
เออ
น้ำมันงาขี้ม่อนอยู่แค่อย่างเงี้ย
จริงจริง
อ๋อเหรอ
กับอีก
จริง
เอออันนี้เพิ่งรู้
อันนึงอะโวคาโดอะโวคาโดคือผลไม้ที่
ค่ะ
มีโพแทสเซียมสูงที่สุดในอันดับหนึ่งของผลไม้
ค่ะ
และโพแทสเซียมตัวนี้แหละมันจะไปทำให้ลดไขมันเลวและเพิ่ม
อืม
อืม
ไขมันดีนำเข้าน้ำมันอะโวคาโดจากเยอรมัน
อ๋อเหรอฮะ
อ๋
อืม
เขาจาก
อ
เพราะอะโวคาโดบางทีมันคนไม่ชอบกินนะมันแบบ
เยอรมนี
มันกินไม่ได้
อะไรเงี้ย
มัน
ใช่
สกัดแบบ
แบบมันกิน
ก็กินนี้
นี้มันง่ายกว่า
เนย
แทน
เออมันเออใช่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 
กินเนยมันกินอะไร
แล้วน้ำมัน5ชนิดเนี่ยน้ำมันรำข้าวน้ำมันอะไรมันช่วยในการลดคอเลสเตอรอลลดอาการตีบของหัวใจลดเส้นเลือดตีบดูนะว่าเขาผลิตด้วยเกรดของการผลิตยาเนี่ยทั้งที่มันเป็นสารสกัดจากน้ำมันล้วนๆไม่ได้มียามีอะไรในนี้เลย
ครับ
ดูนี่ดูเม็ด
เป็นเม็ด
เป็น
มันเป็น
ดูเม็ด
softgel เป็น
softgel
อ๋
softgel
ดูเม็ดนี่ดูเม็ด
อ
อืม
เขาบอกว่าซึมซับได้ดีได้เร็ว
เม็ดมันเนี้ย ใสเป็นสีแบบสีทองเลยนะอยู่ในเนี้ย
อืม
อืม
อย่างเงี้ยมันดีงามมากแล้ววันหนึ่งถ้าเกิดสมมุติเรากินให้ไขมันดีเราเยอะขึ้นไขมันดีเนี่ยเหมือนรถเก็บขยะนะไข
อืม
อืม
มันเลวเหมือนขยะมันจะตามไปไล่เก็บอย่างเงี้ย
อ๋
ค่ะอืม
ถ้าวันหนึ่งเรากินแค่2แคปซูล
อ
ค่ะ
2เม็ดวันหนึ่งกินแค่2เม็ดนี้
ครับ
เราก็อยู่ได้แล้ว
อืม
อืม
ดีแล้วแต่ถ้าเกิดคนที่เป็นอย่างพี่เนี่ยก็คือไขมัน300อย่างเงี้ย
ก็จะมีไขมันดีเข้าไปในร่างกาย
เดี๋ยวต้อง
ควรจะกิน3มื้อเช้ากลางวันเย็นวันละ2เม็ดคือ
ก็เป็น 6
อืม
รวมแล้ว 6เม็ดแล้วมันจะช่วยยังไงมันจะช่วยให้เราอะไม่เสี่ยงต่อการ1
เม็ด
2 3โบ๊ะไง
อืม
เคยเห็นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วมันสโตรก
เออ ใช
ใช่ใช่
ไหม่ ที่บ้านนี่ใครรักพ่อรักแม่หรือรักสุขภาพรักตัวเอง ตั้งแต่อายุ20ก็กินได้แล้ว
ครับ
อย่าบอกว่าอายุมากๆแล้วจะเป็นคอเลสเตอรอลสูงอายุน้อยๆก็เป็นได้แล้วนะโทรมาที่ 021233860 021233860
ขอบคุณ
ค่ะ
นะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณ add ไลน์เข้าไปแล้วกันตอนนี้
แอด
ใช่
เขาบอกว่า
บีโปรมอนะจ๊ะ
ค่
ครับ
รีบๆเลยจ้า
ะ
เอาละ